กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินเพจ Eddy Smart Car วันนี้ผมจะมารีวิวกระบะแคป ตู้ทึบครับ ที่หลายๆคนถามหาอยู่ดูรีวิวกันอย่างรวดเร็วนะครับความสวยงามของเจ้า NP300 คันนี้ครับพร้อมกับตู้ทึบ ใหม่ๆท้ายรถนะครับสายทำมาหากินสายขนของสายร่ำรวยครับแนะนำเจ้าคันนี้เลย NP300 ราคาดีออปชั่นเยอะพร้อมกับตู้ทึบขนของพร้อมใช้งานได้เลยในทีเดียวนะครับคันนี้ปี 2019 ครับดูจากภายนอกแล้วก็รู้ว่าคันนี้ใหญ่สะใจอย่างแน่นอนนะครับตู้ทึบสูงน่าจะประมาณอันนี้กะละโดยสายตานะครับอาจจะไม่เป๊ะประมาณ2เมตรน่าจะ2เมตรกว่าได้ไหมสูงมากนะครับกระบะท้ายนี่ค่อนข้างสูงมากนะครับคันนี้เป็นปี 2019 2.5 ตัว S นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กที่ต้องบอกว่าเป็นล้อแม็กของตัว E ด้วยนะครับ สีบอลเดิมบางทั้งคันไมล์น้อยนะครับคันนี้ไมล์น้อยออปชั่นเยอะราคาถือว่าไม่แพงนะอันนี้ดูรอบๆกันไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าก่อนอื่นเลยต้องเปิดตู้ทึบก่อนครับขอออกตัวนิดนึงว่าคันนี้ตู้ทึบท้ายเนี่ย เป็นตู้ทึบใหม่เลยนะครับใหม่มากๆสภาพใหม่ไม่มีผุไม่มีแบบ ต้องบอกว่าไม่มีริ้วรอยในการใช้งานคือประตูยังแน่นอยู่เลยครับทุกคนเนี่ยยางเนี่ยดูดมากเลยครับต้องถึงก็ต้องออกแรงดึงเลยในทีเดียวอะ ดูภายในนะครับภายในเนี่ยเป็นไง สูงใหญ่ยาวครับ แล้วก็ใหม่ด้วยนะครับเหล็กเหล็กนี่บอกเลยว่าใหม่กินใหม่ยังของตู้เนี่ยยังอยู่เลยมูลค่าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ ไม่เกือบหมื่นก็เป็นหมื่นได้นะเพราะว่าตู้ทึบเนี่ยใหม่มากนะครับแถมมีไฟเลี้ยวไฟเบรกอยู่ทางด้านบนด้วยนี่คือในส่วนของตู้ทึบทางด้านหลังใหม่ๆนะครับมีตัวล็อกให้พร้อมนี่มีตัวล็อกให้ด้วยพร้อมนะครับแน่นอนอยู่แล้วล่ะมันก็ต้องมีตัวล็อก ติดอยู่กับท้ายรถเดี๋ยวป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็อันตรายล็อกไว้เรียบร้อยทางด้านท้ายก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังด้วยนะครับนี่กล้องมองหลังตัวนี้เป็นกล้องมองหลังมาจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นการกะระยะค่อนข้างแม่นยำถึงจะมีตู้ทึบบังท้ายแต่มีกล้องมองหลังให้อุ่นใจกว่าในส่วน B300 นี่คือออปชั่นที่เขาให้มาจากโรงงานเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าภายในก็อย่างที่บอกนะ NP300 เนี่ยห้องโดยสารกว้างนั่งสบายนะครับเป็นแคปด้วยใส่ของได้เยอะโดยสารก็ได้เยอะนะครับใช้ดีใช้ทนใช้งานคุ้มในคันเดียวกันจะใช้งานในครอบครัวก็ได้จะใช้ขนของทำมาหากินก็ได้เลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 18,277 กิโลเท่านั้นนะครับถือว่าเลขไมล์น้อยมากเลขไมล์น้อยมากได้สภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้เลยนะครับคันนี้ป้ายแดงก็อยู่ประมาณ 570,000 580,000 ได้นะครับคันนี้ได้น้องๆป้ายแดง book service มีให้ดูคู่มือครบ นะครับราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นแสนครับมี6เกียร์มีแอร์หลังด้วยนะสิ่งที่ผมชอบนี่คนท้ายรถเขาจะได้ไม่ร้อนเบาะกำมะหยี่นิ่มๆกลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบครันกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านี่ครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับปรับซ้ายปรับขวาปรับไฟฟ้าได้เครื่องนิ่งมากเดี๋ยวสตาร์ท ให้ดูก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะกล้องมองหลังใช่ไหมมันก็ต้องดูจากจอตรงนี้นะครับเครื่องเล่นก็ฟังก์ชันการใช้งานวิทยุ CD MP3 นะครับคันนี้มี6เกียร์แล้วแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับข้างหลังมองไม่เห็นใช่ไหมตู้เป็นตู้ทึบใช่ไหมครับ นี่ไม่เป็นปัญหาสำหรับคนถอยจอดครับเพราะว่าคันนี้ กล้องมองหลังนะครับมีกล้องมองหลังให้แล้วด้วยเพราะฉะนั้นการระยะค่อนข้างแม่นยำเพราะว่าเป็นกล้องจากโรงงานนะครับไม่มีปัญหาเรื่องถอยจอดอย่างแน่นอน นี่คือในส่วนของออปชันที่เขาให้มาได้รถใหม่ไม่น้อยไปใช้เครื่องค่อนข้างสมบูรณ์มากอีกเช่นเคยไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับฟังเสียงเครื่องก่อนแล้วกันครับ โดยประมาณเนาะเสียงเครื่องค่อนข้างเงียบแล้วก็ สีเสือที่หัวน็อตยังอยู่ครบเลย นี่เป็นไงบาร์โค้ดอยู่ครบนะครับค่อนข้างใหม่มากต้องพูดอย่างนี้เลยแล้วกันคานหน้าเดิมน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมด ห้องเครื่องใหม่มากไม่เยิ้มไม่แฉะนะครับสนิมยังไม่ขึ้นเลยทุกอย่างสายเสยสายฟงสายไฟท่อนี่ขาวสวยสะอาดเลยในทีเดียวนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีการชนหนักมารถคันนี้ผมรับประกันว่าใหม่มากนะครับน็อตไม่มีขยับเลยสักตัวดูหัวน็อตครับ หัวน็อตนี่ใสๆเลยนะไม่มีการไขไม่มีการถอดมาเลยนะครับจุดสปอตรอยอาร์คต้องบอกว่าคันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับสมบูรณ์มากๆพร้อมใช้งานได้เลยทันทีรถใหม่ไม่พอครับตู้ท้ายทึบก็ใหม่ด้วยเหมือนกันทำมาหากิน 100% ครับพร้อมใช้งานนะอ่ะเปิดราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับคันนี้ปี 2019 ครับ 2.5S ไมล์น้อยหมื่นกว่าโลครับราคาคันนี้เปิดให้เลยที่ 419,000 บาทเท่านั้นครับราคาป้ายแดงนี่ 570,000 580,000 คันนี้คุณจะประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นแสนครับคุณเพราะฉะนั้นคุ้มค่าคุ้มราคามากครับกับ Nissan NP300 คันนี้น่าใช้น่าขับพร้อมทำมาหากินได้เลยใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ วิดีโอนี้ด้วยนะครับพร้อมกับรับโปรโมชั่นกันไปเพิ่มเติมหลังจากนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอรีวิวรถครั้งหน้าครับกับ Eddy Smart Car สวัสดีครับผม